สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำ ปากกาจับงานไม้แบบพวงมาลัยคู่นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า moxon vise นะครับ มีวิธีการใช้งานยังไงข้อดีมันมียังไงนะครับเพื่อนๆตรงช่องกลางตัวนี้นะครับเราสามารถเสียบไม้ลงไปได้นะเพื่อนๆสำหรับไม้ที่มีความยาวมากๆนะครับแล้วก็หมุนพวงมาลัยในการล็อกเข้าไปนะครับหรือว่าถ้าไม้ที่มีขนาดความยาวนะครับเราต้องการทำการล็อกเราก็บีบอัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวแกนสองข้างนี้ก็ทำการรับไม้ได้ดีนะครับแล้วก็ล็อกงานไม้เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมล็อกให้เพื่อนๆดูก่อน สักชิ้นงานหนึ่งนะครับ นี่นะครับมันก็จะแน่นมากๆครับตัวนี้จะมีข้อดีสำหรับการทำงานไม้มากๆเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นปากกาจับงานไม้มันจะดีคนละแบบนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวมีขั้นตอนและวิธีการทำยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ ผมจะพาเพื่อนๆมาทำตัวปากกาจับไม้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่า moxon vise นะครับหรือว่าปากกาจับไม้ที่ตรงช่องกลางๆนะครับมันโล่งมันจะแตกต่างกับ ตัวปากกาจับไม้ตัวนี้นะครับ ปากกาที่ติดข้างโต๊ะตัวนี้ มันจะแตกต่างกันตรงที่ตัวปากกานะครับเนี่ยปากกาสำเร็จรูปตัวนี้มันจะมีช่อง ตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะติดแกนเหล็กเป็นปากกาสำเร็จรูป แล้วเวลาเราต้องการวางไม้หรือว่าล็อกไม้ที่มีความยาวนะครับ มันจะติดตรงเหล็กตรงนี้อันนี้ก็เป็นที่มาของการทำตัวปากกาจับงานไม้แบบพวงมาลัยหรือว่า moxon vise ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันจับงานไม้ได้ความลึก มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวมีขั้นตอนและวิธีการทำยังไงแล้วก็อุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่หากันได้ทั่วไปนะครับหาได้ไม่ยากครับเพื่อนๆตัวนี้เขาเรียกว่าเหล็กสตัดเกลียวนะครับตัวนี้ผมใช้ขนาดอยู่ที่ diameter นะครับ ยี่สิบมิลลิเมตรหรือว่าสองเซนนะครับ ในหนึ่งแท่งตัวนี้นะครับมันจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทครับผมความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรผมก็ทำการตัดแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งนะครับก็จะได้ ห้าสิบเซนติเมตรจำนวนสองท่อนครับ อุปกรณ์ตัวต่อมาครับเพื่อนๆน็อตตัวเมียครับผมตัวนี้ใช้หกตัวนะครับเราก็หาเลือกน็อตตัวเมียที่มันสามารถหมุนเข้ากับสตัดเกลียวตัวนี้ได้ครับ แล้วก็แหวนรองตัวนี้นะครับใช้จำนวนหกตัวเพราะว่า เวลาเราล็อกเข้ากับหน้าโต๊ะหรือว่าล็อกเข้ากับ ขอบโต๊ะไม้ของเราเนี่ยมันจะได้ไม่ทำการบีบให้หน้าโต๊ะเกิดรอยหรือว่าเสียหายนะครับสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยเหล็กหล่อครับขนาด ไดมิเตอร์อยู่ที่สิบเซนนะครับหรือว่าสี่นิ้วครับผมผมก็เลือกให้มันหมุนเข้ากันได้แบบนี้นะครับเนี่ยเพื่อที่จะล็อกไม้โอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาดูวิธีการทำกันนะครับเพื่อนๆว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้าง ตัวนี้ผมได้ทำการติดไม้แผ่นหนึ่งเข้าไปที่ด้านข้างโต๊ะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะ เราสามารถจะเปลี่ยนแผ่นไม้ตัวนี้ได้นะครับแผ่นไม้ตัวแรกกับแผ่นไม้ตัวที่สองที่จะล็อกไม้นะครับมันสามารถเปลี่ยนได้ถ้าทำแบบนี้นะครับถ้าเราไปยึดเข้ากับผนังโครงโต๊ะเลยเนี่ย ถ้าเราบีบไปเรื่อยๆมันเสียหายเราก็อาจจะแก้ไขยากอันนี้ก็เป็นที่มาสำหรับการ ใช้ตัว แผ่นไม้ตัวนี้ติดเอาไว้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นรูเก่าที่ผมเคยเจาะไว้ในครั้งที่แล้วนะครับตอนนี้ผมอยากขยายให้ตัวหน้ากว้างในการจับไม้เนี่ยมันกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็วัดออกมาตัวนี้ ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกได้ครับถ้าขนาดหน้าโต๊ะเพื่อนๆนะครับขนาดเท่าไหร่ของผมนะครับขนาดหน้าโต๊ะอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรผมก็ตัดไม้สองแผ่นนะครับให้ความยาวอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรครับแล้วก็วัดจุดนะครับทีนี้เราก็มาทำการเจาะได้เลยครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราล็อกแคมป์แผ่นไม้เข้าด้วยกันกับหน้าโต๊ะแล้วนะครับเราก็ ทำการเจาะได้เลยครับเพื่อนๆทีนี้ก็เจาะทะลุเลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมเจาะทะลุเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะเหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมจะต้องเจาะทะลุเข้าไปอีกนะครับคือจุดตรงนี้ครับให้มันทะลุเข้าไปใน โครงโต๊ะของผมเลยนะครับแต่ถ้าโต๊ะเพื่อนๆนะครับไม่มีโครงด้านในก็เจาะให้มันทะลุตรงนี้แล้วยึดได้เลยแต่ของผมนะครับมันต้องเจาะลึกเข้าไปข้างในอีกครับผมผมก็ต้องทำการสอดตัวนี้เข้ามาครับ แล้วก็วัดให้ดีครับผม ต่อไปผมก็ต้องเจาะข้างในให้มันทะลุนะครับเนี่ย หลังจากที่เราทำการเจาะรูทะลุไปถึงโครงโต๊ะทั้งสองช่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไป เราก็นำสตัดเกลียวทั้งสองท่อนนะครับสอดเข้ามา ถ้าผนังโครงโต๊ะของเพื่อนๆนะครับมันอยู่ติดในโครงโต๊ะอย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็สามารถใส่น็อตเกลียวล็อกกันได้เลยแต่ของผมนะครับมันต้องทะลุไปถึงด้านใน ต่อไปครับเราก็ทำการใส่ น็อตตัวเมียนะครับใส่เข้าไป ใส่น็อตตัวเมียเข้ามาก่อนแล้วก็ทำการใส่แหวนเข้ามาครับ หลังจากที่เราใส่สตัดเกลียวเข้ามาทะลุเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับใส่น็อตข้างนอกไปหนึ่งตัวต่อไปข้างในครับใส่แหวน แล้วก็ใส่น็อตตัวเมียน็อตตัวนี้เกลียวตัวนี้นะครับผมจะให้มันอยู่ในระยะนี้นะครับเพื่อให้เกลียวสตัดของเรานะครับ มันได้ใช้พื้นที่มากที่สุดนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ทำการหมุนน็อตตัวนี้ให้แน่นเลยนะครับทั้งสองตัว เราก็ใช้ปากกาจับแป๊บในการจับด้านในไว้ด้วยตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เราก็ทำการขันให้มันแนบกับโต๊ะให้แน่นมากที่สุดเลยครับ โอเคครับมาถึงขั้นตอนใกล้จะจบแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็นำแผ่นไม้แผ่นนอกนะครับมาสอดเข้ากับสตัดเกลียวครับผม นำแหวนทั้งสองข้างนะครับยึดเข้ามา สวมเข้ามาครับ ต่อไปครับนำพวงมาลัยเหล็กของเราครับหมุนเข้าไป หัวใจสำคัญอยู่ที่ตรงนี้แหละครับเพื่อนๆพวงมาลัยเหล็กของเรานะครับ พวงมาลัยเหล็กของเราเนี่ย เวลาหมุนไปแล้วนะครับมันจะไปทำการบีบไม้ตัวนี้นะครับเข้าด้วยกัน พอเราใส่พวงมาลัยเหล็กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆน็อตตัวเมีย เรามาหมุนเข้าไปเลยครับ ต่อไปนะครับผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับน็อตตัวเมียที่ผมใส่ไปตรงนี้นะครับเพื่อที่จะอุดรู หรือว่าป้องกันเวลาเราหมุนพวงมาลัยออกมาแบบนี้นะครับแล้วมันหลุดตกจากเกลียวนะครับนี่ อันนี้ก็จะช่วยได้ครับ ประมาณนี้ครับเวลาเราล็อกไม้นะครับเราก็หมุนพวงมาลัยเข้าไปเลยครับ นี่ครับ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับพวงมาลัยสองตัวนี้นะครับจะทำการบีบไม้เข้าพร้อมกันนะครับเพื่อนๆหรือว่าเราจะบิดทีละข้างก็ได้นะครับแล้วค่อยๆมาอัดแรงมาอีกทีนึงส่วนตัวพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยเราต้องใส่แหวนเอาไว้ด้วยเพราะว่าป้องกันตัวหน้าไม้ของเรานะครับมัน แตกมันบิดเสียหายนะครับเวลาโดนแรงอัดเยอะๆแต่หน้าไม้ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกตัวนี้ที่ทำเผื่อเอาไว้ครับ เอมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับเพื่อนๆสมมุติถ้าไม้เพื่อนๆเนี่ยมันมีความสูง แบบนี้นะครับแล้วเวลาเราทำงานเนี่ยต้องการบากไม้หรือตัดหรือขัดเจาะอะไรก็ช่างนะครับเนี่ยเราก็ทำการดันไม้ตัวนี้เข้าไปแล้วก็หมุนพวงมาลัยใส่เข้าไปเลยครับ พวงมาลัยตัวนี้นะครับ ก็จะไปบีบไม้แผ่นนอก แล้วก็ บีบไม้ชิ้นนี้นะครับ เข้ากับตัวโต๊ะแนบแบบนี้เลยครับนี่ ก็จะแน่นแข็งแรงเลยนะครับ แน่นมาก มันมีข้อดีตรงที่ถ้าไม้ยาวๆเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยมันสูงมากๆนะครับ เนี่ยมันยาว เราไม่มีคนช่วยจับตัวนี้นะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ และแบบอื่นๆนะครับ ก็สามารถทำได้ สมมุติถ้าไม้ยาวมากๆนะครับ เราต้องการทำแนวนอนแบบนี้นะครับ จะเจาะจะขัดหรือว่าจะบากทำเดือยทำอะไรต่างๆนะครับ ก็ บีบไม้ได้ครับ บีบไม้ทางแนวนอนก็ได้ นี่ครับ ก็จะแน่นเลย แล้วก็ทำงานไม้ได้ ลองดูไม้ที่หน้ากว้างมากๆบ้างนะครับ ตัวนี้ขนาดเจ็ดเซนครับ แน่นเลยครับเพื่อนๆนี่ สวยงามครับผม โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการทำตัวปากกาจับไม้แบบพวงมาลัยตัวนี้นะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า moxon vise นะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ถือว่าทำได้ไม่ยากนะครับเพื่อนๆทำได้ง่ายๆมากๆเลยครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆมาแนะนำติดตามชมในคลิปหน้าไปได้ตลอดนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ